Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jinapañjaraparittaṃ maṃ rakkhatu sabbadā. Jinapañjaraparittaṃ maṃ rakkhatu sabbadā. Jinapañjaraparittaṃ maṃ rakkhatu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhajayāmindo varo kitti buddhasaṃmi kitti arahaṃ sahassakāyaṃ varaṃ buddho namo buddhāya. Bhajayāmindo varo kitti buddhasaṃmi kitti arahaṃ sahassakāyaṃ varaṃ buddho namo buddhāya. Bhajayāmindo varo kitti buddhasaṃmi kitti arahaṃ sahassakāyaṃ varaṃ buddho namo buddhāya. ด้วยบุญกุศลของข้าพเจ้าที่สวดมนต์ภาวนานี้ ข้าพเจ้าขอแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ผู้มีพระคุณกับข้าพเจ้าทั้งหลาย มีหลวงตาบุญมา ทองมณี พ่อแก้วแม่เฮือน โคตรสมบัติ บรรพบุรุษของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันทุกท่านทุกคน พี่น้องทุกของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วทุกคน ครูบาอาจารย์ทุกแขนงวิชา กัลยาณมิตร ผู้มีพระคุณกับข้าพเจ้าทุกท่านทุกคน ข้าพเจ้าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ท่านด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลนี้ให้เจ้าเทพเทวาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นพรหม แม่โคศก แม่คงคา แม่วารี แม่ธรณีบีบมวยผม เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าที่เจ้าทาง บ้านที่อยู่อาศัย เจ้าบ้านเจ้าเรือนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนดั้งเดิม ข้าพเจ้าขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ท่านด้วยเทอญ เจ้ากรรมนายเวรก็อย่าได้มีวิบากเวรต่อกัน ข้าพเจ้าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ท่านด้วยเทอญ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยเอาชีวิตท่านมาต่อชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอแผ่บุญกุศลนี้ให้ท่านทั้งหมดทั้งปวง ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ท่านด้วยเทอญ สาธุ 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 Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya. ขอบารมีบุญกุศลของข้าพเจ้าที่ได้กระทำมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันนี้ ขอบุญกุศลจงคุ้มครองตัวข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้ร่มเย็นเป็นสุข มีกินมีใช้ ไม่เจ็บไม่จน มีเงินเต็มบ้าน ข้าวเต็มหอ ทองเต็มไห ขอให้น้องของข้าพเจ้าทั้งสองคน ลูกหลานของข้าพเจ้าทุกคนทุกท่าน ให้สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรง มีกินมีใช้ ไม่เจ็บไม่จน เงินเต็มบ้าน ข้าวเต็มหอ ทองเต็มไห มีกินมีใช้ สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงตลอดกาลทุกเมื่อ สาธุ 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 Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya.